ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กันก่อนนะครับ
พระยุคแรกของสมเด็จสังฆราชแพรต้องบอกก่อนว่าดำนะ อันนี้ดำปึ๊ดเลยนะ องค์เป็นล้านนะครับ องค์หนึ่งหลักล้านนะครับ สามารถปล่อยผมได้นะ ผมรับเช่าองค์เป็นล้านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ พบกับผมโทนบางแคนะครับ ในรายการหยิบกล้องส่องพระเนาะ เหมือนเดิมครับ รายการหยิบกล้องส่องพระก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจทั้งศาสตร์และศิลป์ของพระเครื่อง ให้ท่านได้เรียนรู้ว่าพระเครื่องดูยังไง ผมจะมาแนะนำพระเครื่องต่างๆ ในวงการที่มีมูลค่ามีราคาและเขาเล่นหากัน ต้องบอกเลยนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ได้พระแท้ๆ ดูพระเป็น เล่นพระได้ หาเงินได้นะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันครับ ว่าหยิบกล้องส่องพระวันนี้จะมีอะไรให้ดูกันครับ พร้อมแล้วไปครับ อ่ะนะครับ เมื่อวานนี้ดูเขมรน้อยไป วันนี้มาดูพระชัยนะครับ พระชัยกะไหลทองนะครับ นี่ก็เป็นกล่องนะครับ ที่เราสั่ง น่าจะสั่งทำในสมัยนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นถมทองนะ นะครับ ด้านก้นก็เขียนไว้เลยนะ พระพรหมมุนีหกสี่ เมื่อวานหกหนึ่งวันนี้หกสี่นะครับ ก็น่าจะ น่าจะ น่าจะมีความ นึกนึกภาพออกไหมครับ มันน่าจะมีแบบสั่งทำอ่ะนะครับ ก็ในอยู่ในช่วงระยะเวลาปีนั้นๆนะครับ ตั้งแต่ปีอะไรถึงปีอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะพระชัยกะไหลทองเนี่ยนะครับ บางท่านเนี่ย เข้าใจว่าเอ้ยนี่เป็นหลวงปู่ทิมหรือเปล่า หลวงปู่ทิมเนี่ยท่านถอดจากพระชัยกะไหลทองนะ นะครับ อ่า ถอดจากพระชัยกะไหลทองนะครับ องค์นี้จะเป็นตัวแม่ในการถอดพระชัยกะไหลทองของหลวงปู่ทิมก็ได้นะครับ อ่า ต้องบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นองค์แม่เลยนะครับ เออ เป็นองค์แม่เลยนะครับ หยิบขึ้นมาเนี่ย พระชัยกะไหลทองเนี่ยต้องเป็นพระขนาดเล็กนะครับ อ่า เป็นพระพิมพ์นะครับ ก็มีประกบพิมพ์หล่อ หล่อไม่สวยก่อนนะ หล่อมามันยังไม่สวยอย่างนี้นะ เขาจะมาแต่งด้วยมือนะครับ แต่งด้วยมือ มีการตอกแต่งด้วยมือ นะครับ ท่านส่องที่ใบหน้านะครับ โอ้โห หน้านี่แต่งแบบ จี๊ดเลยนะครับ แล้วก็เปียกทองนะครับ เปียกทองก็คือการใช้ประหลอดแล้วก็ใช้ทองนะครับ เอาความร้อนไล่ประหลอดออกให้ทองเกาะอยู่กับองค์พระนะครับ อ่า องค์นี้เป็น เป็น เป็นต้องบอกว่าเป็นกระไหลทองที่นะครับ ผมถือว่าเป็นองค์สมบูรณ์องค์หนึ่งของของประเทศเลยนะ อ่า เป็นองค์ที่สมบูรณ์องค์หนึ่งคุณดูหน้าดิ นะครับ หน้าเนี่ยแต่งหน้าเป็นหน้าตาเป็นตา จมูกเซาะ กรีดปาก กรีดหูอย่างกับหูคนเลย แล้วพระศกเนี่ยตอกนะทีละเม็ดนะครับ เนื้อในเนี่ยนะครับ พระยุคแรกของสมเด็จสังฆราชแพรเนี่ยต้องบอกก่อนว่าดำนะ อันนี้ดำปึ๊ดเลยนะ อ่า พระยุคแรกของสังฆราชแพรเนี่ยจะต้องดำ แต่พระชัยกะไหลทองเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีการสร้างหลายวาระนะครับ ออกเหลืองก็มี ออกดำก็มีนะครับ ออกแดงๆก็มีนะครับ แต่ว่าต้องเปียกทองแล้วก็แต่ง นะครับ แต่งแบบนี้นะครับ นี่คืองานแต่งแบบ สังฆราชแพรเลยนะครับ แบบคลาสสิกเลยนะครับ และอันนี้มีพระนาม แต่ผมไม่แน่ใจว่าพระนามนี้อ่านว่าอะไร นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ มีพระนามก็คือนะครับ ชื่อเจ้าของนะครับ พระชัยกะไหลทองเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครอยากได้เนี่ยนะครับต้องไป ต้องเหมือนเหมือนสั่งจองอะนะครับต้องจองนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ได้นะไม่ใช่นะ องค์นี้ผมได้มานะครับได้มาครบเลยก็คือมีกล่อง กล่องเงินเดิมนะครับมีตลับสมัยก่อนเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นตลับลงยาที่ใส่พระชัยกระไหลทองนะครับอาจจะใส่กระไหลทองใส่มอมมิดใส่หุ้มก้นเนี่ยจะใส่ตลับแบบนี้นะครับทำไมเขาถึงใส่ตลับปิดหน้าปิดหลังต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ย เจ้านายนะครับในสมัยรัชกาลที่ห้าก็ดีรัชกาลที่หกก็ดีนะครับเวลาไปเรียนต่างประเทศเนี่ยนะครับคนฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อถือเรื่องของ อ่าเครื่องรางของขลังเหมือนเรานะครับอ่าเขาไม่ได้เชื่อพอไม่ได้เชื่อปุ๊บเราไปห้อยพระหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะดูนะครับเป็นดูเป็นแกะดำนิดหนึ่งนะครับก็เลยทำให้มันเป็นนะครับเขาก็เลยทำตลับนะครับนิยมทำตลับปิดไปเลยปิดไปเลยไม่เห็นว่าเป็นอะไรนะครับให้เห็นว่าเป็นแค่จี้นะครับให้เห็นแค่เป็นแค่จี้นะครับ อ่าอ่าเพราะฝรั่งเนี่ยเขาจะนิยมห้อยจี้นะครับช่วยห้อยจี้ไม้กางเขนห้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเขาก็เลย ไม่ไม่นิยมที่จะให้เห็นพระนะครับเพราะว่าทางทาง ทางฝรั่งเศสทางเยอรมันทางอังกฤษเนี่ยนะครับเขาจะเป็นคาทอลิกเป็นหลักนะครับ อ่าในสมัยนั้นนะในสมัยนั้นแต่เรื่องของการแบ่งแยกศาสนาไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวคือทำให้มันร่วมสมัยซะนะครับให้มันร่วมสมัยให้ดูไม่เชยนะครับถ้าไปห้อยพระมันจะดูเชยไงมันจะเฮ้ยคนเอเชียมาห้อยพระมันจะดูเชยเขาก็เลยทำให้มันเป็นจี้ซะเป็นจี้อ่าฉันก็มีแบบฉันก็มีอ่าสไตล์นะความเป็นของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับก็ก็เป็นที่มาของการทำตลับปิดหน้าปิดหลังแบบนี้นะครับในอดีตอันนี้ผมก็ฟังจากเข้ามาเหมือนกันนะครับ ฟังจากเข้ามาคนผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟังนะครับองค์นี้แต่งสวยมากนะครับองค์นี้แต่งสวยมากใครมีแบบนี้นะพระชัยกระไหลทองแบบนี้องค์เป็นล้านนะครับองค์หนึ่งหลักล้านนะครับสามารถปล่อยผมได้นะ ผมรับเช่าองค์เป็นล้านนะครับ แบบนี้แต่งสวยๆแบบนี้นะครับดูง่ายๆแบบนี้ นะครับสามารถ ส่งไลน์มาได้ตามตามไลน์แอดนะครับ T O N E แปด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  นะครับที่ขึ้นหน้าจอเนาะองค์นี้ก็สวยมากนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปสวยๆให้ดูนะครับแล้วก็เมมรูปไว้เก็บรูปไว้นะครับพระแบบนี้ไม่ได้มีใครเอามาให้ดูบ่อยๆเนาะหายากหายากจริงๆนะครับ อ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับบอกแล้วหยิบกล้องส่องพระของผมมีแต่ความรู้นะครับ ดูพระเป็นเล่นพระได้กับหยิบกล้องส่องพระท่านเป็นแน่นอนผมบอกเลยว่าถ้าท่านได้พระแบบที่ผมสอนท่านไปหรือรีวิวให้ท่านดูเหมือนแบบนี้ตำหนิแบบนี้ทุกอย่างเหมือนในนี้ท่านสามารถส่งมาได้ที่ Line แอดนะครับ T O N E แปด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  ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับส่งมาส่งรูปถ่ายชัดๆพร้อมเบอร์โทรติดต่อกลับถ้าผมสนใจพระท่านผมติดต่อกลับแน่นอนแต่ถ้าผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ติดต่อกลับแสดงว่าผมยังไม่สนใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับแล้วเจอกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด